สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงชีวาค่ะ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ตัวเลขดวงดาวนะคะ และวันนี้ค่ะเราก็มาต่อกันที่คู่เลข หกเจ็ดเจ็ดหก นะคะ เป็น คู่เลขที่ เอ่อ ต้องบอกว่าในช่วงประมาณ สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะคะ อาจารย์วาเจอคู่เลขนี้บ่อยมากใน หลายๆคนเลยนะคะ เป็นคู่เลขที่แบบส่วนใหญ่มีในเบอร์โทรศัพท์ของหลายๆคนที่มาเปลี่ยนเบอร์ด้วย มาจัดวางเบอร์มงคลด้วยนะคะ พอดูเบอร์เก่าปุ๊บ ต้องมีคู่เลขนี้มาแบบ ตลอดติดมาตลอดแบบเยอะมากนะคะ หกเจ็ดเจ็ดหก นะคะ ก็อ่ะถ้าในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ แน่นอนว่าที่เคยทำคลิปไปนะคะ ก็จะ อ่า ก็ตีความไปว่าเป็นคู่เลขที่แบบไม่ดี ไม่มงคล ใช่ไหมทีนี้ค่ะ ถ้าในทางโหราศาสตร์สากลล่ะ อ่า เพราะว่าช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าก็มาทำคลิปนะคะ ก็พยากรณ์ หรือว่าวิเคราะห์ให้ความรู้นะคะ ก็ ในแนวทางโหราศาสตร์สากล หรือว่าตะวันตกเป็นหลักใช่ไหมในช่วงนี้ อ่ะ ทีเนี้ยค่ะ ถ้าตามสากลนะคะ คุณลองมาฟังดูแล้วกันว่าข้อดีข้อเสียเขาเนี่ย ประมาณไหนนะคะ แล้วก็รับกันได้แค่ไหน โอเคไหม มาค่ะ ในส่วนของ เอ่อ หกเจ็ดเจ็ดหก นะคะ เอาเลขหกดาวศุกร์ก่อนแล้วกันนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ แปลว่าความรักแล้วก็การเงินความสวยความงามนะคะ รสนิยม เอ่อ การให้คุณค่ากับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คือจะเล่าให้ฟังว่าประมาณว่าถ้าสมมติว่าเราผูกดวงชะตามาแล้ว ดาวศุกร์ของคุณในพื้นดวงชะตานะ ในภาพราศีจักรอะค่ะ ดาวศุกร์ของคุณเนี่ยไปสถิตอยู่ที่ราศีไหน เรือนภพอะไร แปลว่าคุณเนี่ยจะให้คุณค่ากับเรือนภพนั้น อืม โอเคไหม ทีนี้ ในมุมดีนะคะของดาวศุกร์ก็คือหมายถึงเสน่ห์ ดึงดูดใจคนรอบข้างนะคะ มนุษยสัมพันธ์ดีค่ะ รักสวยรักงาม ใจดีอ่อนโยนนะคะ ใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่นค่ะ รู้จักประนีประนอม <coughs> รู้จักที่จะใช้เงิน ซื้อความสุข บำรุงบำเรอตัวเอง <laughs> เป็น เป็นข้อดีนะคะ อ่ะ แล้วก็ มักจะซื้อของที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซื้อของดี ใช้ของดี รู้จัก ใช้จ่าย ซื้อของนะคะ ทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะ อันนี้คือดาวศุกร์ในมุมดีนะคะ ในมุมเสียค่ะ ก็ใช้เงินตามอารมณ์ค่ะ ฟุ่มเฟือย ใช้เงินเกินตัวค่ะ ขี้เกียจ รักสบายจนแบบไม่อยากทำงานนะคะ แล้วก็หลงในรูป แล้วก็ยึดติดกับภาพลักษณ์ภายนอกนะคะ โลเลในความรักค่ะ ขาดความมั่นคงในด้านของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ในบางคนก็อาจจะ ยอมคนมากเกินไปนะ เพราะว่าอาจจะกลัวมีปัญหาในความสัมพันธ์ก็เลยแบบต้องเป็นฝ่ายยอมตลอดเวลา อันนี้คือมุมเสียของดาวศุกร์นะ นี่คือความหมายข้อดีและข้อเสียของดาวศุกร์เพียงดวงเดียว มา ถัดมาค่ะดาวเสาร์ค่ะ ดาวเสาร์คือ ข้อจำกัดค่ะ วินัยความอดทนความยากลำบากค่ะ ความเชื่องช้า ความหดหู่ค่ะ เอ่อ เศร้าซึมนะคะ ทีนี้ค่ะในมุมดีค่ะ ดาวเสาร์ก็คือเป็นคนที่มีวินัยสูงนะคะ รู้จักวางแผนมีความรับผิดชอบสูงค่ะ มี ก็คือจะโตกว่าคนอื่น ได้แบบเร็วนะคะ ใครที่แบบดาวเสาร์ เอ่อ ทำ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อ่ะ ทำมุมดีในพื้นดวงชะตาถูกละ อ่ะ ก็คือจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ แล้วก็จะดูโตกว่าคนอื่นๆนะคะ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ค่ะ ไม่ทิ้งหน้าที่ อ่ะ ชีวิตก็จะค่อยๆเติบโตแบบยั่งยืนมั่นคงนะคะ มีความสุขุมรอบคอบนะคะ คิดก่อนทำเสมอนะ แล้วก็อดทนต่อแรงกดดันได้ดีค่ะ เป็นคนที่แบบจริงจัง คิดจริงทำจริง ลงมือทำจริงนะคะ ทีนี้ในมุมเสียของดาวเสาร์นะคะ ก็คือเป็นคนที่แบบกลัวความผิดพลาดจนไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรเลย นะคะ ไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ ยึดติดอยู่ในกรอบเดิมๆนะคะ เอ่อ เครียดง่ายนะคะ แล้วก็ชอบกดดันตัวเองค่ะ อ่า ตั้งความหวังกับตัวเองไว้สูงเกินไปนะคะ คิดมากชอบวิจารณ์ตัวเองนะคะ แล้วก็ตีกรอบให้ตัวเองนั่นแหละนะคะ ไม่เปิดใจไม่เชื่อใจใครง่ายๆด้วยนะคะ ก็เป็นคนที่ชอบทำตัวห่างเหินโดดเดี่ยวนะคะ ก็ เอ่อ ซึมเศร้า <coughs> อันนี้ก็คือดาวเสาร์ในมุมเสียนะคะ นี่แค่มุมดีเสียของดาวเสาร์นะ ทีนี้ค่ะ เมื่อดาวศุกร์กับดาวเสาร์นะคะ โคจรมาทำมุมดีต่อต่อกันนะคะ เช่นใน บนท้องฟ้าใช่ไหม เมื่อดาวเสาร์นะคะ โคจรมาโยกตรีโกณกับดาวศุกร์ หรือดาวศุกร์โคจรมาตรีโกณหรือว่าโยกกับดาวเสาร์นะคะ ก็คือเรียกว่าเป็นมุมดีส่งพลังงานอิทธิพลในทางที่ดีต่อกันนะคะ ก็คือคุณจะเป็นคนที่มีความรักที่มั่นคงนะ ไม่เปลี่ยนใจง่ายๆนะคะ รักใครรักจริงนะคะ แล้วก็ เป็นความรักที่จะแบบไม่ค่อยหวือหวานะคะ แต่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบสร้างไปด้วยกัน เติบโตไปด้วยกันนะคะ สร้างฐานะไปด้วยกัน ประมาณนั้น รักกันด้วยความ จริงใจนะคะ ไม่ใช่แค่แบบความลุ่มหลง แล้วก็มักจะดึงดูดคนที่อายุมากกว่า หรือว่าคนที่โตกว่ามากๆอ่ะ ความคิดเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ อาจจะรุ่นเดียวกัน แต่มีความคิดที่โตกว่าคุณ มีความรับผิดชอบมากๆนะคะ มีความมั่นคง จิตใจนิสัย คือเป็นคนที่แบบมั่นคง อืม มี เหตุมีผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดึงดูดคนแบบนี้เข้ามา อ่ะ แล้วก็ ในมุมดีค่ะ คุณก็จะสร้างฐานะได้จากความขยันและมีวินัย มีความอดทนของตัวเองนะคะ รู้จักเก็บออมค่ะ รู้จักลงทุนในสิ่งที่แบบมั่นคงนะคะ แล้วก็ เป็นเอ่อเป็นคนที่มีเหตุและผลนะคะแล้วก็รู้จักที่จะ ให้คุณค่านะคะกับตัวบุคคล คือเขาเรียกว่าอะไรอะ มองเห็นถึงคุณค่าของบุคคลต่างๆที่คุณได้รู้จักหรือสัมผัสและเป็นคนที่มองเห็นคุณค่าของสิ่งของของใช้ต่างๆนะคะอย่างมีหลักการมีเหตุผลมีตรรกะนั่นเองนะคะคือแบบบางคนนะคะสำหรับบางคนก็อาจจะเป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าในสิ่งใดเลยไม่เห็นคุณค่าในตัวใครเลยแม้กระทั่งไม่เห็นคุณค่าในตัวเองบางคนจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าถ้าหกเจ็ดเจ็ดหกในมุมที่ดีค่ะก็จะเป็นคนที่ให้คุณค่าและเห็นคุณค่าในสิ่งต่างๆอย่างมีเหตุและผลนั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นมุมดีที่เป็นข้อดีมากๆเลยนะจุดนี้อ่ะทีนี้ค่ะในมุมเสียนะคะก็ หมายถึงว่าคุณอาจจะใช้เหตุผลกับความรักความสัมพันธ์มากจนเกินไปจนเกิดเป็นความตึงเครียดนะคะเพราะว่าบางทีความรักมันอาจจะไม่ต้อง ใช้เหตุผลมากเกินไปขนาดนั้นก็ได้นึกออกไหมนะคะอ่ะแล้วก็ การที่แบบมี เหตุผลมีตรรกะหรือว่าแบบ ดูดูวางตัวโตมากๆมันก็อาจจะขาดความโรแมนติกไปเลยซึ่งมันก็อาจจะทำให้ชีวิตความรักเนี่ยมันจืดชืดนะคะก็อาจจะเป็นสาเหตุให้เลิกราหย่าร้างกันได้ง่ายสำหรับเลขคู่นี้ไงคะอืมความสัมพันธ์มันจะดูแบบตึงๆเย็นชาดาวศุกร์ที่เป็นดาวของความรักอะค่ะมาอยู่กับดาวเสาร์ที่เป็นดาวแห่งความโดดเดี่ยวปลีกวิเวกนึกออกไหมเป็นดาวที่แบบ <coughs> คิดมากแล้วก็ทุกข์อะค่ะทีเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่า เอ่อจะทำให้คุณเนี่ยเอ่อถ้าในมุมร้ายนะก็คือในมุมฉากหรือว่ามุมเสียเนี่ยก็จะแบบ เอ่อคิดมากในเรื่องของความรักนะคะตีกรอบคนรักมากเกินไปหรือว่าคาดหวังในตัวคนรักมากเกินไปด้วยก็ได้นะคะ จริงจังกับความสัมพันธ์จนมันจนมันตึงอะตึงจนขาดนะคะอืมแล้วก็ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะดาวศุกร์ก็เป็นเรื่องของการเงินด้วยใช่ไหมคุณก็คือไม่ค่อยกล้าเสี่ยงในเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะก็คืออาจจะไม่ชอบลงทุนไม่กล้าลงทุนนะคะหรือว่าตัดสินใจช้ามากๆเลยในเรื่องของการลงทุน เอ่อมันก็เลยทำให้คุณเติบโตช้ากว่าคนอื่นนะคะกว่าจะมั่นคงก็ใช้เวลานานมากๆนะคะด้วยความเป็นดาวเสาร์เนาะแล้วก็การที่คุณเนี่ยจะชอบยึดติดกับสิ่งเก่าๆเดิมๆนะคะชอบยึดติดกับรูปแบบเดิมๆมากเกินไป จนไม่ยอมเปลี่ยนแปลง อพอไม่ยอมเปลี่ยนแปลงพอมันถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนวันหนึ่งอะค่ะคุณก็จะถูกแบบถูกบีบบังคับให้เปลี่ยนโดยที่คุณยังไม่พร้อมอะคนเราคือควรที่จะแบบพัฒนาตัวเองอยู่เสมอใช่ไหมคะอ่าเตรียมใจเตรียมตัวพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมแต่คุณก็คือแบบไม่เปลี่ยนต้องเจอสถานการณ์ที่มันกดดันบีบคั้นถึงจะแบบค่อยเปลี่ยนนะคะอ่ะ แล้วก็ นั่นแหละทำให้คุณเนี่ยอาจจะก้าวหน้าช้ากว่าคนอื่นๆนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือจะเป็น ข้อเสียนะคะในมุมของดาวศุกร์และดาวเสาร์คู่หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะก็อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาวิเคราะห์นะคะให้ฟังกันประมาณนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับใครที่แบบกำลังศึกษาสนใจในเรื่องของตัวเลขดวงดาวนะคะก็ ฟังแล้วคิดว่ายังไงกันบ้างนะคะใครที่เคยใช้คู่เลขนี้นะคะเป็นยังไงคุณได้รับอิทธิพลในมุมดีหรือว่ามุมร้ายนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบแล้วก็ใครที่อยากได้เบอร์มงคลจัดวางเบอร์มงคลแบบเฉพาะดวงบุคคลนะคะก็สามารถที่จะปรึกษาสอบถามแอดไลน์ได้เลยค่ะ